สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ชาวลัคนากันย์นะใช้ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะ แบ่งตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะ อยากรู้ไปดูที่ top post ได้นะคะใน Facebook Page แม่หมอว่าทำยังไง ส่วนใครที่เคยเช็คแล้วทราบลัคนาตัวเองแล้วดูได้เลยทุกเรื่องนะคะ ใครที่ขี้เกียจเช็คเวลาเช็คลัคนาสามารถดูตามราศีได้นะคะ การดูตามราศีก็ดูตามวันเกิดนะ คลิปนี้ก็จะหมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมจนถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ ก็เป็นการแบ่งหยาบๆนะ ก็ยอมรับว่ามันก็ค่อนข้างหยาบแหละ แต่ถ้าจะเอาให้ดีนะคะ ก็คือแบ่งต้องไปเช็คตามลัคนาอีกทีว่า เอ๊ะ ใช่หรือเปล่านะ อ่ะ เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมนะคะ ก็มาดูกันนะคะ ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไปดูกันว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ ชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ย มีเรื่องอะไรเด่นๆบ้างนะคะ แล้วก็ควรระมัดระวังเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือไม่เนาะ ไพ่ชาวลัคนาราศีกันย์ใบแรกมันเป็นไพ่ของสามไม้เท้านะคะ บ่งบอกถึงเรื่องการเดินทาง อ่า เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในคลิปนี้นะ แม่หมอจะพูดถึงว่าเดือนพฤษภาคมเนี้ยมันจะมีเหตุการณ์อะไร เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของคุณบ้างนะคะ สามไม้เท้าก็คือไพ่ของการรอคอย หากคุณมีแผนการในการขยับขยายในเรื่องของการงาน การงานมันจะเป็นทุกเรื่องเลยนะ แผนการเจริญเติบโต การขยายกิจการ การเดินทาง การไปหาลูกค้าใหม่ๆ อะไรก็ตามที่นับเป็น extension ในเรื่องของ business เรื่องของ working นะคะ คุณก็ต้องรอคอยจังหวะโอกาสเหมาะๆนั้นก่อนนะคะ อันที่สองคือให้คุณดูสภาพแวดล้อมรอบๆตัวคุณด้วย ไม่ว่าจะเป็นสภาวะอากาศนะคะ การจราจรโลจิสติกทั้งหลายเนี่ย เอ่อ ท้องฟ้าเนี่ย หรือว่าทะเลเนี่ยคลื่นลมมันสงบหรือยังนะคะ ทางด้านกฎหมายก็เออ ถ้าคุณ export import เนี่ย อ่า อันนี้มันมีเรือใช่ไหม ก็จะพูดถึง เอ่อ ระยะทางนะคะ หรือการข้ามประเทศ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ ให้ดูเรื่องกฎหมายให้ดีด้วยนะคะ รอคอยจังหวะโอกาสดีๆ คุณจะได้ทำมันอย่างแน่นอนนะ ใครรอคอย partner อยู่นะคะ คุณจะเจอ partner ที่เหมาะสมในเดือนพฤษภาคมนี้อย่างแน่นอน ไพ่ใบที่สองมันก็คือเรื่องของการเงิน เนาะ หนึ่งเหรียญขึ้นมาแล้วนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องของการเงินนะคะ รวมถึงมีโชคมีลาภอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาสำหรับชาวราศีกันย์ด้วยนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะจะหมายถึงลาภลอย หรืออยู่ดีๆมีคนมาช่วยเหลือทางการเงินนะคะ หากคุณลำบากอยู่คุณจะได้ มือที่หยิบยื่นความช่วยเหลือมาหาคุณนะคะ ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่ The Sun อ้อ อีกอันนึงก็คือ เอ่อ ชาวลัคนาราศีกันย์ที่ ทำฟรีแลนซ์นะคะ หรือว่าค้าขายหรือไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ตามนะคะ มันอาจจะมีช่องทางการหาเงินเพิ่มขึ้น คุณอาจจะมองเห็นช่องทางนั้น หรือ มีข่าวดีเข้ามาถึงหูคุณหรือตัวคุณนะคะ อ่า มีโอกาสสร้างรายได้ในช่องทางอื่นๆเพิ่มเติม ใบที่สาม The Sun นะคะ ใครที่รอคอยการมีบุตรหลานอยู่นะคะ คุณน่าจะมีข่าวดีในเรื่องของสมาชิกเพิ่มขึ้นนะ สมาชิกตัวน้อยนะคะ ใบที่สี่นะคะ แต่มันอาจจะไม่ใช่ <laughs> เอาเป็นเป็นแนวลูกหลานนะคะ อาจจะเป็นลูกของญาติอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะ หลายๆท่านจะได้ข่าวดีว่า เอ่อ มีญาติของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นมากมาย อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีการยินดีเรื่องของความสำเร็จจากญาติของเรา หรือคนรู้จักของเรานะคะ ตรงนี้คือบริวารนะ Six of Swords นะคะ ก็ เอ่อ หลายๆท่านมีเกณฑ์เดินทางไกลย้ำชัดมากนะคะ แต่การเดินทางจะนำมาซึ่งความสำเร็จแล้วก็โชคทางการเงินมาให้นะคะ อ่า ไพ่ใบถัดมานะ เป็นไพ่ Hermit แล้วก็เป็นไพ่ High Priestess รวมกัน อันนี้บอกอะไรบ้าง บอกว่าโอกาสใหม่ๆ ใครที่กำลังเรียนหมอ ใครที่กำลังอยากจะเรียนต่อปริญญาโทนะคะ มันเป็นเดือนที่เหมาะสมในการที่จะเดินทาง ข้ามน้ำข้ามทะเลหรือขยับขยายทางด้านของการศึกษา หลายๆท่านมีโอกาสเดินทางไปศึกษาที่ต่างประเทศนะคะ เป็นปริญญาโทเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามก็ได้ แฟชั่นอย่างนี้ก็ได้เสื้อผ้า น้ำหอมเครื่องประดับ อะไรโทนๆนี้นะคะ รวมถึงใครที่ทำ เอ่อ กิจการฟรีแลนซ์ในเรื่องของ consult ก็คือการเป็นที่ปรึกษา การเป็นครูสอนพิเศษนะคะ แล้วก็ เอ่อ การทำ เขาเรียกว่ายกตัวอย่างเช่นการรับทำ Presentation การรับทำ Artwork ทำโปสเตอร์ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างจะดีนะ ใครที่ขายของอยู่แล้วเนี่ย มันอาจจะเงียบๆนิดนึง แต่ลองปรับเปลี่ยนเวลาให้ลองขายตอนกลางคืน หรือไลฟ์สดตอนกลางคืนก็อาจจะช่วยคุณได้นะคะ ในเรื่องของคุณที่ทำฟรีแลนซ์ ใครที่กำลังอยากจะทำธุรกิจและต้องการถามว่าการทำธุรกิจเดือนนี้คุณจะมี partner ดีไหมหรือทำคนเดียวดี การมี partner ดีค่ะทำได้ ทำคนเดียวได้ไหมทำได้ แต่มันค่อนข้างจะเงียบ การที่มี partner จะทำให้คุณสลับสลับกันในการดูแลธุรกิจอันนี้ได้ แล้วก็มีคนช่วยคิด แผนในการดูแลจัดการการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะ คนนี้ไว้ใจได้ไหม ก็ไว้ใจได้นะคะ แต่อันนี้ก็คือการพยากรณ์สำหรับเดือนพฤษภาคมเท่านั้นนะ คือใครจะเริ่มต้นทำอะไรในเดือนนี้ก็คือตามไพ่ก็คือเขาก็ recommend นะคะ อ่ะ มีสองคนจะช่วยกันวางแผนได้ดี แผน A แผน B มันต้องไปด้วยกันนะคะ อ่ะ มีแผนสำรอง แล้วก็ partner ที่คุณหาเนี่ยต้องเป็นคนที่สนิท รู้สึกสนิทมากๆ แล้วก็ไว้ใจมากๆนะคะ เป็นคนที่พูดจาอะไรตรงไปตรงมา และเขาคนนี้เป็นคนทำงานหนักนะ เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ แล้วก็ อี คิว ดีด้วย งานประจำและเจ้าของกิจการนะคะ ไปได้ดีนะคะ แต่คุณอาจจะต้องลงมือทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองมากหน่อย ต้องเข้าไปดูแลในทุกๆจุดทุกๆฝ่ายทุกๆแผนกนะคะ อ่ะ บัญชีโลจิสติกหรืออะไรเนี่ย สิบไม้เท้าก็คือส่วนใหญ่แล้วภาระความรับผิดชอบมันก็จะตกอยู่ที่คุณนะคะ แต่คุณรับผิดชอบได้อย่างแน่นอน คนราศีกันย์นะคะ เป็นคนที่คิดอะไรรอบคอบ คิดอะไรในรายละเอียดได้อย่างครบถ้วนเป็นอย่างดี ดังนั้นต้องเป็นตัวคุณแล้วล่ะค่ะ ก็ทำอะไรได้ความสำเร็จอย่างแน่นอนในเดือนนี้ แต่ลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเก่า ถ้าคุณอยากจะได้ลูกค้าใหม่ๆ คุณอาจจะต้อง push เอ่อ ให้มันมีจุดแข็ง หาจุดแข็งแล้วก็นำเสนอจุดแข็งในธุรกิจคุณนะคะ ให้ ให้ลูกค้าได้เห็นนะ เดือนนี้มันเป็นการ maintain ระบบ แล้วก็จัดการหลังบ้านให้ดีมากกว่านะ มันอาจจะยังไม่ใช่เดือนแห่งการแบบ เขาเรียกว่ารุก market เพื่อที่หาลูกค้าใหม่ๆ แบบนั้น อืม ต่อมาในเรื่องของความรักบ้างดีกว่า ความรักมีถ่านไฟเก่าคุกรุ่นจะ return เด้อ ใครที่รอ คุณ คุณหลายคนนะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณน่าจะฝันเห็นแฟนเก่าใช่ไหม <laughs> อันที่สองคือมันมีการนึกถึงหรือมันมีการคิดถึงนะคะ กิ๊กเก่าแฟนเก่าหรือคนคุยเก่าๆนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้ อ่า แล้วก็ลักษณะที่สามที่เห็นในไพ่ก็คือว่าคนคนนี้เนี่ยมันเป็นการจบและเลิกลากันไปแบบพูดจาคุณอาจจะพูดจากันไม่ค่อยดี หรือเขาพูดจาไม่ค่อยดีกับคุณ แล้วมันก็ค่อยๆเฟดห่างๆความสัมพันธ์กันไป แต่ลึกๆในใจอ่ะต่างคนต่างยังมีความผูกพันกันอยู่เหมือนกันนะ อืม บางทีก็ นึกอยากจะเจอกันแบบเออโดยบังเอิญเออถ้าได้เจอกันมันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยหรือปะอ่าเห็นเห็นบรรยากาศถ่านไฟเก่ามันจะกลับมานะคะ แต่ว่าถามว่าจะได้กลับมาเจอหน้ากันไหม มันยังไม่เห็นว่ามันจะได้เจอหน้ากันสักเท่าไหร่นะ อืม แต่มันเป็นการวนเวียนอ่ะ ยังเห็นว่าทั้งสองคนน่ะยังอยู่ห่างกันอยู่ บางทีอยู่คนละประเทศนะคะ อืม ก็ไกลพอสมควร แต่ว่ามันมีบรรยากาศที่มันคิดถึงกัน อืม ยังเก็บเธอไว้ในใจยังลืมเธอไม่ลงนะ อ่ะ แต่ก็ปล่อยมันผ่านไปได้ มาดูซิว่าคนใหม่จะเข้าไหม คนใหม่จะเข้าสำหรับชาวราศีกันนะ เดือนนี้ยังไม่มานะพฤษภา แต่เดือนหน้ามีโอกาสนะจะบอกให้ ใครรอคอยการที่จะกลับเจอหน้ากันของแฟนเก่า ถ้าคุณอยู่ไม่ไกลไม่ไกลและอยู่ในเงื่อนไขที่พบเจอกันได้ เดือนหน้าคุณมีโอกาสได้เจอนะคะ ในมิถุนายนนะ อันนี้เป็นคำพยากรณ์จากวันนี้นะ แต่การจะได้เจอหรือไม่ได้เจออ่ะ มันขึ้นอยู่กับการกระทำและมุมมองของตัวคุณด้วยว่าคุณสร้างสนามพลังงานแบบไหนให้กับตัวเองนะ คุณผู้ชม อ่ะ ไปดูซิอื่นๆ คนโสดจะมีคนใหม่เข้ามาไหม ตอบว่ามีนะ แต่ว่าเราก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาเหมือนกัน อ่ะ เขาเห็นเราเป็น choice นะคะ และเราก็ยังคงเห็นเขาเป็น choice เช่นกัน ยังไม่มีการตัดสินใจว่าจะคบกันหรือไม่ แต่จะมีคนที่เข้ามาวนเวียนวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณอย่างแน่นอนนะคะ เขาคนนี้อายุมากกว่านะคะ แล้วก็มีความสุขุม มีความขรึมขรึม มีบุคลิกที่นิ่งๆเงียบๆ ดูไม่ค่อยออกหรอกว่าสนใจเราอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่เขาคนนั้นนะเป็นคนเจ้าชู้แล้วก็มีตัวเลือกที่เยอะอยู่มากมาย character ที่สุขุมนุ่มลึกของเขาเนี่ยบางทีก็ดึงดูดคนอื่นๆให้มาสนใจเขาได้ไม่ยากอีกเช่นกัน แต่ว่าเขาเป็นคนช่างเลือกนะ แล้วเขาก็มีกำแพงในใจค่อนข้างที่จะสูง คำแนะนำจากไพ่เซตนี้ก็คือแบบเราก็แต่งตัวของเราสวยๆไปเรื่อยๆนะคะ เพิ่มเสน่ห์ของเราไปเรื่อยๆอีกเช่นกัน เวลานะคะจะเป็นตัวช่วยเลือกคนที่ดีและนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ความมั่นคงใหม่ๆให้กับคุณได้นั่นเอง High Priestess ตรงเนี้ยมันขึ้นในตำแหน่งของอุปสรรคแล้วก็ปัญหาถามว่าคู่แข่งของคุณนั้นคืออะไร ก็คือคนที่แต่งตัวสวยๆกว่านั่นแหละค่ะ <laughs> อ่า อีกสิ่งหนึ่งก็คือมันก็คือเรื่องของสติปัญญานะคะ การการจัดการกับอารมณ์ภายในใจของตัวคุณด้วยนั่นเองนะคะ อย่ารีบร้อนนะคะ อย่ารีบร้อนแล้วก็อย่านิ่งเฉยจนเกินไปนักนะคะ จงใส่ใจตัวเองเข้าใจตัวเองให้มากๆ แล้วก็ High Priestess เนี่ยคือมันอาจจะทำให้เราเข้าใจผิดคิดเองเออเองได้ง่าย สิ่งที่คุณควรทำนะคะ อย่าเว่นเว้อ อย่าเพ้อเจ้อ อย่าไปอยู่ในอนาคตนะคะ อยู่กับปัจจุบันเท่านั้น แล้วก็จงเชื่ออะไรที่จับต้องได้ดีกว่าอ่า เรื่องของสุขภาพเดือนนี้ก็มีหลายๆท่านที่ยังคงนอนไม่หลับเพราะต้องจัดการปัญหามากมายนะคะ คำแนะนำจากไพ่ก็คือไปนวดบ้างผ่อนคลายบ้างสปาบ้างก็จะดีนะคะ อะไรที่คุณวางแผนไว้ดีแล้วจงปล่อยวางนะคะ แล้วกลับมาดูแลตัวเอง อ่า มาถึงคำแนะนำจากไพ่ Oracle กันบ้างดีกว่า Self esteem นะคะ อะไรที่ที่มันดูเป็นอีโก้นะคะ ที่มันดูเป็นความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปหรือสุดโต่งเกินไป คุณก็ดึงดึงมันกลับลงมาบ้างนะคะ เพราะว่า เอ่อ มนุษย์คนนึงเนี่ย มันไม่ได้สามารถรู้อะไรได้ทุก ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ อ่ะ เวลาที่เราได้ข้อมูลใหม่กลับมาเนี่ย มันอาจจะทำให้เราแบบเออรู้จักโลกกว้างมากขึ้นนะคะ แต่ว่าการมั่นใจในตัวเองเป็นสิ่งที่ดีค่ะ อืม เป็นสิ่งที่ดีแน่ๆเนาะ น่ะ ใบที่สอง failure I understand that a mistake is only an opportunity to learn นะคะ ความผิดพลาดใดๆก็ตามทั้งก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งในอดีตและ เพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ จง จงเรียนรู้จากความผิดพลาดนี้นะคะ ให้เป็นบทเรียนว่าเราจะไม่ผิดพลาดซ้ำสองนี้อีก สาเหตุของความผิดพลาดนั้นคืออะไร แล้วก็เลี่ยงที่จะไม่ไปทำสิ่งนั้นนะคะ ความผิดพลาดครั้งใหม่ครั้งที่สองในเรื่องเดิมก็จะไม่เกิดขึ้นกับคุณนั่นเอง ใบที่สามเป็นเรื่องของ doubt นะคะ ความสงสัย I release the need to know all the answer นะคะ คือคุณมีความสงสัยค่อนข้างที่จะเยอะ ชาวราศีกันย์หรือชาวลัคนากันย์เนี่ยเป็นนักคิดนะ แล้วก็ไพ่ประจำตัวก็คือไพ่ Hermit นี่แหละในไพ่ทาโร่ ดังนั้นเนี่ยคุณคุณก็อาจจะเก็บงำความสงสัยของคุณน่ะไม่ค่อยจะได้ ในเดือนนี้สงสัยอะไรก็จะถามออกไปทั้งหมด แต่โชคดีของคุณก็คือว่าคุณจะได้เจอครูบาอาจารย์และคนที่ตอบคำถามกับคุณได้ ตอบคำถามที่คุณกำลังสงสัยอะได้แน่นอนนะ มีทั้งไพ่ Queen of Swords มีไพ่ The Sun มีไพ่หนึ่งเหรียญและ Hermit มีผู้รู้ที่จะตอบคำถามคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอแค่คุณเลือกเฟ้นสักนิดนึงว่าคำถามเนี้ยคุณควรจะถามใครนะคะ แต่ไพ่บอกเลยว่าให้ถามคนที่เป็น master ในเรื่องเรื่องนั้น จะดีที่สุดแล้วคุณจะได้คำตอบสุดท้ายในการถามครั้งนั้นนั่นเอง นี่ก็เป็นคำพยากรณ์ทั้งหมดนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ก็ฝากสนับสนุนช่องของเราโดยการกดไลค์ Subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปของเดือนหน้าๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ